ใหม่ ทันสมัย เข้าใจง่าย ไปกับหนังสือกองทุนรวม หนึ่งศูนย์หนึ่ง X พิเศษกับฉบับปรับปรุงใหม่จากเล่มกองทุนรวม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งเคยออกมาก่อนหน้านี้ โดยคุณธนัฐหรือหมอนัทจากเพจคลินิกกองทุน ผู้เขียนได้ทำการปรับปรุง เพิ่มเนื้อหาให้ทันกับยุคสมัย มีทั้งแนวคิดใหม่ๆ ข้อมูลที่อัปเดต และการลงรายละเอียด การคำนวณด้านการตั้งเป้าหมาย ที่ช่วยให้การลงทุนเป็นขั้นเป็นตอน รวมถึงเข้าใจกองทุนรวมดียิ่งขึ้น ซึ่งได้ บก.พี่หนอม จากเพจแท็กบักหนอม มาช่วยดูแลเนื้อหาให้ลื่นไหล และเรียบเรียงให้เนื้อหาอ่านง่าย โดยเนื้อหาในเล่มประกอบด้วย เจ็ด บทด้วยกัน อาทิ พื้นฐานที่ต้องรู้ กองทุนรวมคืออะไร ทำไมจึงเป็นตัวเลือกที่ดีในการลงทุน เทคนิคการเลือกกองทุนไม่ต้องพึ่งโชคอีกต่อไป ใช้หลักการตัดสินใจแบบมือโปร เคล็ดลับลงทุนให้ได้กำไร วิธีบริหารพอร์ตให้เหมาะกับเป้าหมายของคุณ ภาษีกับกองทุนรวม ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีอย่างคุ้มค่า ไม่ให้เสียโอกาส หนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปรู้จักกองทุนรวมในแบบที่เข้าใจง่าย สนุกและใช้ได้จริง ในกองทุนรวม หนึ่งศูนย์หนึ่ง X